สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวของเล่นนี่จะเรียกว่าของเล่นดีไหมเรียกว่าของเล่นแล้วกันเนาะ ของเล่น หรือจะเรียกว่าบอร์ดเกมดี เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าเรียกว่าเป็นบทเรียน ของนักมายากลแห่งตัวเลขแล้วกันครับ พ่อมดคณิตศาสตร์นั่นเองครับ มาดูกันดีกว่าว่ามันเป็นเกมหรือของเล่นแบบไหนนะ มีทั้งหมด 13 รายการนะครับ 13 เกมนั่นเองนะครับ ก็ข้างในจะมีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆมาให้เล่นกันนะ ด้วยความที่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ผมก็ต้องออกตัวก่อนว่าผมเนี่ยใช้ Google นะครับในการแปลนะ ดังนั้นอาจจะมีข้อความบางอย่างที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะครับ บางส่วนนะครับก็เป็นได้ ดังนั้นถ้ามีอะไรผิดสามารถแจ้งได้นะครับ ผมใช้ Google แปลจริงนะ อ่านไม่ออกทุกตัวนะ อ่านไม่ออกแค่คาตาคานะอย่างที่ผมบอกไปทุกๆครั้งที่ผมรีวิวเนาะอ่ะข้างในมีอะไรบ้างนะ มา ผมมาเปิดมามี rulebook เล่มหนึ่งครับ นี่ฮะคู่มือนะครับ แล้วก็อุปกรณ์นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมคงไม่ได้เอาอุปกรณ์มาโชว์ให้เล่นกันนะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างมีอันนี้ เป็นพวก punch board นะครับ นาฬิกาไอ้ไม่นาฬิกา เครื่องคิดเลข แล้วก็ตัวของลูกเต๋า2ลูกนั่นเอง เราก็ไม่ใช้มันหรอก เพราะเราจะพูดกันผ่านในเล่มนี้อย่างเดียวเลย คือวันนี้เรามาเผยไตนะครับ มายากลสนุกๆให้ดูกันนะครับ โดยไอ้พวกเนี้ยเอามาเล่นก็เป็นกิมมิคในการเล่นเป็นมายากลนั่นเองนะ โอเค ก็ มาดูกันครับปื๊บเปิดมานะครับ ผมจะมีบทบอกมาว่ามีทั้งหมด 13 บทนะครับ แล้วก็บอกว่าอันนี้เป็นหนังสือสำหรับเด็กประถมนะ คือ ทาง คุณ ซากุระอินะครับผมคนนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นคนแต่งหรือว่าเป็นหัวหน้าบรรณาธิการนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เขาเนี่ยบอกว่า ตัวเลขมันมีความมหัศจรรย์มากนะใครชอบ อย่างเช่นเลขฟิโบนัชชีเนาะหรือว่าสัดส่วนทองคำอะไรพวกนี้มันมีความมหัศจรรย์มากในเรื่องตัวเลข ดังนั้นตัวเลขเนี่ยมันงดงามเสมอ เขาก็เลยบอกว่าแต่ตัวเลขเนี่ยมันสามารถเอามาเป็น magic trick ได้หรือว่ามายากลได้นั่นเองครับ หลายๆ นักมายากลบางคนก็ใช้ตัวเลขนี่แหละเป็นลูกเล่นในการเล่นมายากลนะครับ ซึ่งมายากลมันสามารถออกลูกเล่นได้หลากหลายมากๆนะ ก็มาดูกันครับ ในเล่มเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์มานี่มีตัวแถบเลขนะครับ ตัวแถบเลขอีกแบบหนึ่งนะครับ เลข6ปริศนา mystery วงล้อแห่งอาหารนะครับ ลูกเต๋า ตัวตำแหน่งวางลูกเต๋า ตัวนาฬิกานะครับ เครื่องคิดเลข เหรียญนะครับ แล้วก็การ์ด แล้วก็ไม้เท้าวิเศษนะครับผม ซึ่งไอ้พวกนี้ก็จะเอามันเป็นตัวของการ เล่นในแต่ละเกมกันนะครับ แต่ละเกมอาจจะใช้ซ้ำบ้างไม่ซ้ำบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ มาดูเกมแรกดีกว่า เกมแรกนะครับ คือมันเรียกว่าการคำนวณที่รวดเร็วนะครับผมเป็นกลไกของการคำนวณที่รวดเร็ว อันนี้ผมแกะให้ดูก็ได้ มันจะได้เห็นใกล้ๆนะครับ มันก็ไม่มีอะไร ผมไม่ได้เอา punch board ออกนะ เพราะว่ามันไม่ต้องใช้หรอกนะ แค่อยากจะโชว์ให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับ อุ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ มันเป็นชิ้นเล็กๆเลยเดี๋ยวนะ ทำไงให้มันไม่หล่น ปึ๊บ ร่วงซะแล้ว โอเค ไม่เป็นไร ร่วงก็ร่วง เดี๋ยวผมกระจายของออกก่อน มันอาจจะมีหล่นๆบ้างนะ เพราะบางทีมันอาจจะต้องหยิบอันนี้มาโชว์ให้ดูครับ ว่าทำไมมันถึงมีกิมมิคเรื่องตัวเลขพวกนี้เนาะ อ่ะ โอเค มีเลข5ชุดตรงนี้นะครับ หน้าหลังเนาะ นี่เลข5ชุดอย่างนี้ อันนี้คือเกมแรกของอันนี้นะครับ เกมแรกของอันนี้นะโอเค คราวนี้เขาก็จะให้มีตัวกิมมิค4อันนะครับ4เลขให้สับไปสับมาได้ตามใจชอบเลยครับ มีทั้งหมด4ชุดเลขนะให้เราสับไปสับมาได้ตามใจชอบเลย ที่มันมี5อันนะแต่ให้ใช้4อันนะถ้าเขาที่ผมเห็นว่าเขียนไว้เนาะเนี่ย5เลือก4มาให้หน่อยสินะครับผมก็ให้เลือก4อันนะครับจากนั้นเนี่ยเขาจะบอกเลยให้ใช้เครื่องคิดเลขมาแล้วเดี๋ยวเขาจะบวกเลขให้เร็วกว่านะครับ บวกเลขให้เร็วกว่าเขาจะมีสูตรคำนวณว่าคุณหยิบอะไรมาเรียงก็ได้สมมติเรียงตามนี้เลย4อันนี้เลย ปุ๊บเนี่ย เวลาคำนวณนะครับเขาจะเอาตัวนี้มาเป็นหลักหมื่น2 3บวก1เป็น4 3 4 3ก็เป็น 24,343 คิดได้ทันทีเลยถ้าวางตำแหน่งนี้ถ้าไม่ใช่นะครับสมมุติเอาตำแหน่งนี้แล้วปิดอันสุดท้าย อย่างนี้คุณก็เอา1มา6 4 3นะครับ1 6ใช่ไหม4 3 2อะไรเงี้ยครับก็ลองเอาบวกเลขมาทุกบรรทัดนะ3 9 4 5บวก1 2 9 4บวกบวกบวกมาเนี่ยว่ามันตรงไหมนะครับอะไรแบบนี้นะครับนี่คือแบบความท้าทายถามว่ามันได้ยังไงเขาบอกว่า อันนี้มันเป็นคณิตศาสตร์แบบซ่อนเร้นนะครับถ้าเราลองดูผลบวกในแนวตั้งดูครับ3บวก1บวก3บวก2บวก1บวก4ได้เท่าไหร่3บวก1เป็น4 7 9 10 14เห็นไหม14 9 11 17 18 20 21เห็นไหมได้21นี่คือกลไกคือเขาบอกว่าแนวตั้งเนี่ยมันบวกกันแล้วเป็นผลรวมของตัวข้างล่างพอดีเขาวางหมากเอาไว้ให้เราอะ shortcut ตัวเลขได้ถ้ามันไม่มาแบบนี้พอดีกับข้างล่างมันทำแบบนี้ไม่ได้อันนี้ก็คือเป็น magic trick ที่ว่าเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงทำไมคิดเร็วจังนะครับผมก็คือแค่เอาตัวล่างมาบวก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 จบเลย อันนี้คือเป็นมหัศจรรย์ตัวเลขนะครับโจทย์ข้อแรกคือแบบนี้นะครับผมแค่นั้นเองครับนี่คือเกมที่1ฮะเข้าใจไหมว่าเป็น Magic Trick นะครับอันนี้เกมที่1นะ เกมที่2ครับ เกมที่2บอกว่าให้เราเอาแผ่นหลังมาแผ่นด้านหลังนี่ แผ่นด้านหลังมา นี่จะมีแผ่นด้านหลังแบบนี้เห็นไหมครับ1 2 4 9อะไรพวกนี้เนาะ แล้วเขาบอกว่าให้เราทายวันเกิด บางคนเคยเล่นแล้วนะอันนี้ผมเคยเล่นตั้งแต่ผมประถมแล้วว่าแบบให้ลองดูหน่อยซิว่าอันไหนมีบ้างใน4อันนี้นะครับวันเกิดเราสมมุติว่าผมมันเกิดวันที่25ใช่ไหม นะ25นะตามเขาเลยนะ25นะ ผมก็เกิดวันที่25เหมือนกันเขาถามว่าใน4แผ่นเนี้ย25มีกี่อันนะครับมีอันนี้ใช่ไหม แผ่นหนึ่ง อันนี้มีไหม ไม่มีเห็นไหมครับ อันนี้มีนี่25มีแผ่นหนึ่งกับแผ่น เท่าไหร่ครับ แผ่นที่4อย่างเงี้ย เขาก็จะบอกว่านี่ไงฉันสามารถรู้คุณได้แล้วนะครับผมเอ๊ะเหมือนแผ่นไม่ครบนะมึงนะ ผมหาก่อนคือมันต้องมี5แผ่นดิครับผมวางไว้ไหนเนี่ย อ๋อนี่นี่แผ่นนี้หายไปแผ่นหนึ่ง โดนพับอยู่ <laughs> มีแผ่น1แผ่น4แล้วก็แผ่น5อย่างนี้ ก็คือผมจะมีแผ่น1แผ่น4แผ่น5ใช่ไหมครับ ผมก็ตอบเฮ้ยคุณมีแผ่น1แผ่น4แผ่น5เหรอ25อะไรเงี้ยนะครับ สามารถตอบได้ทันทีตัวหนูบอก25ใช่ไหมเนี้ยบอกรู้ได้ยังไงอะจี๊สนะครับผมประมาณนี้นะครับ ถามว่ารู้ได้ยังไงเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นหลักฐาน2มันคือวิธีการถอดเลขฐาน2สิ่งเนี้ยนะครับ ให้เราดูเลขข้างหน้า1 2 4 8 16อันนี้มันเป็นเลขฐาน2มา สมมุติว่าปรากฏอยู่ที่1 4กับ5ก็เอา16บวก8ได้24บวก1ได้25แค่นี้เลยครับง่ายๆเลยครับเขาจะเฉลยไว้ตรงนี้หมดเลยว่าเนี่ยนะให้คุณดูนะนี่ก็คือหลักการเลขฐาน2ว่าแต่ละตัวออกเท่าไหร่แล้วเราก็สามารถที่จะจัดแมทได้เลยสมมุติว่าคุณเป็นเลข31แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าออกทุกเลขคุณจะเจอ31 31 31 31 31เพราะ16บวก8ได้24บวก4ได้28บวก2ได้30และ1เป็น31เห็นไหมครับ ถ้า30จะไม่มีตัวสุดท้ายไหม30จะมีแค่4อันก็คือ24 28 30อย่างเงี้ยอันนี้มันคือหลักการเลขฐาน2ที่คุณใส่ไว้เป็นหลัก ตัวเลขหลอกเอาไว้ เป็นคณะคณิตศาสตร์ที่เก่งมากผมไม่บอกว่ามายากลอันเนี้ยเป็นมายากลที่ผมรู้จักตอนประถมครับแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งมากๆและนั่นทำให้ผมมาชอบคณิตศาสตร์มากๆเลยเพราะว่าหลักคณิตศาสตร์ตัวเนี้ยโคตรล้ำเลยครับว้าวมากๆเลยผมแบบ เฮ้ยมันทำได้ยังไงมันคิดได้ไงอ่ะคืออารมณ์แรกคือเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงนี่คืออะไรนะพอโตขึ้นมาก็เลยรู้ว่าอ๋อมันคือเลขฐาน2นั่นแหละแต่เขาใส่เลขฐาน2แบบเนียนๆเข้าไปเพราะว่าเลขฐาน2อะครับ หลัก1ก็คือเลขเดียวเนาะพอ2ก็คือ1กับ0ใช่ไหมครับพอ8ก็1 0 0 0เนี่ย4ก็1 0 0เนี่ย16ก็คือ1 0 0 0ก็คือพอมันดูก็คือ on off on off on off ถ้าเกิดมัน on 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 หมดเลยก็เป็น16อะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็น31อะไรเงี้ยนะครับถือว่าเป็น มายากลที่น่าสนใจมากคืออย่างน้อยเนี่ย คุณซื้อชุดนี้ไปเอาไปหลอกเนี่ยคุณก็ทำอันนี้มาปุ๊บอ่ะหลอกได้แล้วเฮ้ยเด็กก็จะแบบหูสุดยอดเลยอะพี่รู้ได้ไงอะไรเงี้ยนะครับ เกมที่3ครับ เกมที่3เป็นไพ่ทารอตครับอยู่ตรงนี้นี่5ใบนี้ นี่4ใบ4ใบไม่ใช่5ใบ4ใบมันมีสัตว์ทั้งหมด12ชนิดนะครับสุนัขอินุเนาะ ไก่ลิงกวาง กอริลลา ลาสล็อตผึ้งหมีเสือหนูแล้วก็แมวนะครับ เขาก็จะถามว่าเราเจอที่ใบไหน แล้วเราก็ใช้หลักการเดียวกันเลยครับถ้าคุณจำได้นะครับสูตรเดียวกันเลย สมมุติว่าเราจำสล็อตใช่ไหมสล็อตมีอะไรบ้างมีใบ1ใบ2ใบ4ก็ คืออะไรครับนี่ฮะเบอร์7เห็นไหมมันไล่ลำดับ1 2 4 6 7 1 2 4บวกกัน4บวก2บวก1ได้7นะเบอร์คือเบอร์7สล็อตแน่ๆเวลาเขาถามเลขอะไรบอกว่าเจอที่ไหนเจอใบ1 2 4 1 2 3 3ใบเนี้ยอย่าไปบอกข้างบนนะ อ๋อ7นะเห็นไหม พยายามปิดเลขบางคนเขาบอกให้นายกบอกให้ปิดเลขให้ดูไว้อะดูเลขให้หน่อยดูครับถ้าหมีอะ ถ้าตัวหมีอะครับ หมีมีอะไรครับมีสุดท้ายนี่ ใช่ไหมเนี่ยผมขยับก่อนนี่หมีตัวนี้กับตัวแรก8บวก1ได้9เห็นไหมครับมันก็จะรันตามนี้เลย คือ9งั้นแสดงว่าแล้วแสดงว่าอินุคือ1ก็คือเจอแค่ที่นี่ที่เดียวเห็นไหมเพราะเป็น1ส่วนไก่จะเป็น2ก็เจอที่นี่ที่เดียวนะครับ กวางเป็นไอ้ลิงเป็น3ใช่ไหมก็เจอที่ไหนครับ2กับ1เห็นไหม3ตัวกวางเป็น4ก็เจอแค่เบอร์4กอริลลาก็คือ4บวก1ก็คือ4กับ1 5เห็นไหมครับมันก็คือหลักตะกี้แหละแต่ใช้วิธีการเอาสัตว์มาปลอมแปลงนั่นเองครับ แค่นี้ฮะโหแค่นี้ก็ล้ำเลยเห็นไหมคือคนดูว่าเฮ้ยรู้ได้ยังไงอะว่าตัวไหนนี่ใช้วิธีนี้นะครับเขาบอกว่าให้เราแต่เราต้องท่องจำไอ้ใบนี้ให้ได้12เลขเนี้ยเพราะว่าจะรันตามนี้เลยแล้วก็จะออกตามนี้เลยนะครับ เจ๋งไหมล่ะ นะอันนี้ก็คือเป็นแค่กิมมิคเล็กๆแค่นี้ผมว่าแบบมันก็ว้าวแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะเกมที่3ไพ่ทารอตนะครับ อันที่4ครับ ปริศนาหมายเลข6ครับคืออันนี้ นี่อันนี้ เกมนี้ผมบอกแล้วมันล้ำมากๆคือมันเป็น Mystery Six มันจะมีเหรียญอยู่ครับตามนี้นี่ มันจะให้เอาเหรียญมาวางตำแหน่งดาวไปเรื่อยๆครับ แล้วเราอะครับต้องพูดชื่อเราครับเขาให้พูดชื่อเราสมมติผมชื่อว่านะครับ ตัวอักษรสัก9ตัวเนาะ Meeple Geek ใช่ไหม M E E ใช่ไหมครับPLEGEEK Meeple Geek อยู่ตรงนี้ ผมก็จะนับเนี่ย Meeple Geek นับเสร็จปุ๊บให้ mark ตรงนี้ไปก่อนเอาคาถาเวทมาวางไว้ก่อนเนี่ยคุณอยู่ตรงนี้นะ ตำแหน่งนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเขาจะให้เอา5เหรียญนี้ออกและให้คุณนับย้อนไปจากตำแหน่งเนี้ยวนกลับไปครับ นับไปครับ M E E P L E G E E K อยู่ตรงนี้ นะครับซึ่งตำแหน่งนี้นะครับก็คือตำแหน่งที่มี เหรียญสีแดงนั่นเอง เห็นไหมครับนี่ เหรียญสีแดงตำแหน่งนี้เลยเดียวกับผมที่ชี้เนี่ย มันจะตกเลขที่ตรงนี้เสมอ ถ้าคุณเป็นเลข6ถึง20ตัวอักษรชื่อเราครับเป็นความยาวตั้งแต่6ถึง20มันจะมาตกตำแหน่งนี้เสมอเพราะว่าเวลาอ่านปุ๊บมันอ่านวนอย่างนี้ อยู่ตรงไหนแล้วย้อนกลับไปมันจะมาตกตำแหน่งนี้เสมอครับแต่ว่า ต้องใช้กับตัวอักษรที่ตั้งแต่6ถึง20ตัวเท่านั้นถ้าต่ำกว่า6คือเช่น5ตัวมันจะไม่ได้นั้นถ้า5ตัวเขาให้พูด2รอบคือพิมพ์ชื่อตัวเอง2รอบเช่นสมมติว่าชื่อว่า Marco M A R C O M A R C O จะเป็น10อย่างนี้ นะครับแล้วก็ย้อน M A R C O M A R C O ตรงนี้โดนที่เดิมตลอดเห็นไหม จะตัวอักษรกี่ตัวก็ได้ครับมันสามารถคิดย้อนได้หมดอันนี้ก็จะไปกลายเป็นลูกเล่นที่ว่าเฮ้ย ทำไมคุณวางเหรียญน่ะสีแดงเนี่ยมันจะวางเหรียญคว่ำไว้นะครับเปิดมาปุ๊บเฮ้ยเหรียญสีแดงแล้วเป็นไปได้ยังไงนะครับทุกคนก็จะงงว่าเฮ้ย มหัศจรรย์ เราวางตำแหน่งเดิมตลอดแหละแต่วิธีการนับมันหลอกให้ลงตำแหน่งนี้นั่นเองครับอันนี้คือเกมที่4ครับ เกมที่5ครับอยู่ด้านนี้นี่พุดดิ้ง ผลไม้ต่างๆเขาบอกว่าเนี่ยให้คุณเลือกนะคุณอยากได้อะไรอยากกินพุดดิ้งใช่ไหมนะครับและให้เราทำการเอาไม้เนี่ยมาเคาะ ตึกตึกตึกนะครับ โดย ให้เราเคาะนะครับ ว่าเราจะเคาะตามไหนเนี่ยเขาบอกว่า วิธีการเคาะครับให้ดูตัวอักษรว่าเราต้องเคาะกี่ตัว พู เนี่ยครับพุดดิ้งพุดดิ้งเนี่ยครับพุดดิ้งพูดนะครับตัวไหนตัวนี้มี2มี3อันนี้มีเท่าไหร่5 6 7 8มี8อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นตัวอักษรนี้ไปเรื่อยเขาทำการเคาะเคาะวนไปแล้วหยุดตรงไหนก็คือพอดีเลย นะเขาบอกเฮ้ยคุณรู้ได้ยังไงว่าอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยนะครับนี่คือกิมมิคของตัวนี้นะครับซึ่งกลไกของมันมันบอกว่าเราอะ ออกแบบ อาหารอะ ตามตัวอักษรตั้งแต่ นะครับ2ตัวอักษรถึง12ไปครับ2 3เนี่ย2ใช่ไหม3 4 5 6 7 8 9 10 11 12มันจะวนเป็นวงกลมไปตัวพ่อมดก็วนตึ๊ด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 แล้วหยุดจึ๊ดใช่ไหมล่ะคุณอยากกินพุดดิ้งใช่ไหมล่ะอะไรเงี้ยนะครับก็เหมือนเรารู้ใจอ่ะเรียกว่าแบบทายได้เลยว่าอยากกินขนมอะไรนะครับนี่ก็คือกลไกของเขาว่ามันใช้วิธีการนับจำนวนนะครับแล้วก็วนไปตอนวนเราก็นึกว่าแล้วก็ดวงแต่พอหยุดปุ๊บรู้ได้ยังไงนะเพราะเรารู้จากจำนวนของตัวอักษรนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ครับ ซึ่งเกมเนี้ย มันจะถูกหลอกจากตัวของ เขาอะจำตัวอักษรแต่เราไม่บอกว่าให้จำตัวอักษรแต่เราวนไปแล้วหยุดตามจำนวนตัวอักษรนะครับเท่านั้นเองครับ เกมที่6ครับเป็นนาฬิกาอันนี้ นี่ อันนี้นาฬิกาครับ เพราะว่าให้เราจับท่านี้แล้วหมุนนะฮะนี่คือเที่ยงเนาะปรับมาปุ๊บเป็นเท่าไหร่ครับบ่ายสอง แล้วก็ถามว่าถ้าเราหมุนนาฬิกาเป็นอย่างนี้นะครับเป็นเท่าไหร่ครับบ่ายสองข้างหลังจะเป็นอะไร คนก็จะคิดในหัวไว้นะครับมันบ่ายสี่ใช่ไหมพอพลิกกลับมาปุ๊บอ้าวเป็นเที่ยงนั่นเอง บอกเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเป็นไปได้ยังไงนะครับก็เนี่ยเที่ยงเป็นบ่ายสองนี่ นะแล้วทำไมบ่ายสองมันถึงกลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นเที่ยงล่ะ นี่คือความมหัศจรรย์ของ ตัวบอร์ดนี้แต่จริงไม่ใช่หรอกมันเป็นการพลิกและ flip ดังนั้นตำแหน่งพลิกอ่ะเนี่ยอยู่อย่างนี้พอมันพลิกไปปุ๊บอย่างเงี้ยมันก็ทำมาเป็นเที่ยงไงแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะเขาก็เลยบอกว่ากลไกนี้ให้เราจำเลยว่ามันเป็นคู่หน้าหลังต้องได้14เสมอถ้าเป็นเที่ยงอีกฝั่งจะเป็น2ถ้าตรงนี้2จะเป็น12ถ้าเป็น4จะเป็น10แล้วคู่กันไปเรื่อยๆครับ แค่นั้นเองครับไม่มีอะไรแต่คนทั่วไปจะคิด logic ว่าถ้าเวลามันเลื่อนไปข้างหน้าไอ้ข้างหลังก็จะเลื่อนไปด้วยแต่จริงข้างหลังมันย้อนกลับนั่นเองครับแค่นั้นเองครับ อันที่7ครับ อันที่7เป็นการทอยเต๋าครับอันนี้จะยากนิดนึง อันเนี้ยมันจะรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ซับซ้อนนิดนึงครับเพราะว่าเขาบอกให้เราทอยเต๋าให้คู่ให้เขาตัวคนอะทอยเต๋า2ลูก จากนั้นนะครับมันจะเข้าสูตรคำนวณครับเขาบอกว่าทอยเต๋า2ลูกเสร็จปุ๊บให้เอา A คือลูกนึงอะลูกที่มากกว่าเนี่ยนะสมมติลูกมากกว่าลูก4ใช่ไหมเอา4ไปคูณ2แล้วบวกด้วย5 4คูณ2ได้เท่าไหร่ครับ8บวก5ได้ไอ้ไม่เอา3ดิ3 4 3เนี่ย3คูณ2ได้6บวก5ได้11จะได้เหมือนตัวอย่างเนาะนี่เอา3ข้างหน้า3กับ4นะเขาเอา3กับ4เป็นหลักนะงั้นตามเขาแล้วกันนะครับ 3คูณ2ได้6บวก5เป็น11นี่ของหนูก็คิด11แล้วพอ11เสร็จปุ๊บเอาไปคูณนะครับกับ5เป็นเท่าไหร่ครับ55 55แล้วไปบวก b คือตัวท้ายก็คืออีก4เป็น59หนูก็เลยบอกว่า59แมวก็เลยตอบว่าตอนคุณทอยได้3กับ4ใช่ไหมล่ะนะครับผมนี่หนูก็จะบอกหนานี้รู้ได้ยังไงอะอะไรเงี้ยนะครับซึ่งเขาบอกว่าให้เราเอา25หักในใจแค่นั้นเองครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะมันคือสูตรคำนวณ เห็นไหมสูตรคำนวณในวงเล็บ5คูณ5ได้25มันก็คือการหักออกในใจดังนั้นเวลาเราดูสูตรคำนวณแล้วจะเห็นว่าอ๋อเนี่ย25ลบ25ออกมาก็คือ59ลบ25ก็คือจะกลายเป็นสูตรเดิมคือ a คูณ10บวก b a ก็คือจำนวน3คูณ10คือ30แล้วบวก b คือ34แต่เราเอา5ไปบวกแล้วก็คูณเพื่อหลอกล่อตัวเลขนั้นถ้าเราถอดสมการออกมามันก็คือแค่นี้เอง ดังนั้นคุณทอยเต๋ามาเป็น6กับ6ถูกไหมสมมติ6กับ6ใช่ไหมครับ6แรก6คูณ2ได้12บวก5เป็น17 17คูณ5ได้85 85บวก6ได้91พอเล่นมาเป็น91เอา25ลบมันก็ได้66ก็รู้เลยว่าทอยได้6กับ6ใช่ไหมล่ะนะครับแค่นั้นเองครับมันคือสูตรคณิตศาสตร์ที่ถอดวงเล็บออกมาแต่ว่าแอบหลอกในการคูณแล้วบวกเข้าไปเพื่อหลอกล่อเท่านั้นเองครับแท้จริงแล้วมันก็แค่เอาหลักหน่วยคูณ10ไอ้หลัก10คูณ10หลักแรกเนี่ยคูณ10แล้วก็อีกหลักหนึ่งบวกไปเลยก็เป็น34แล้วไม่มีอะไรนะครับแต่ว่ามันต้องใช้ความเข้าใจทางคณิตศาสตร์นิดนึง เกม8นี่ยากที่สุด นะยากที่สุดเลยครับเขาจะเอาตัวนี้เต่ามาวางบนนี้ แล้วเขาจะบอกให้คุณน่ะทำการ พลิก เต๋ากี่รอบก็ได้แล้วบอกหน่อยว่าพลิกไปกี่รอบ1 2 3 4 5 6 7อะไรเงี้ยพลิกเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็จะดูว่า ตัวเต๋าเนี่ยที่เกิดขึ้นมาครับมันออกมาเป็นเลขคี่หรือเลขคู่นะมองการเคลื่อนไหวของลูกเต๋าว่าเป็นเลขคี่เลขคู่ครับ เขาบอกว่าตามทฤษฎีของลูกเต๋าเนี่ย สามหน้าเต๋าที่มันออกมาบนมุมอะที่มุมที่เรามองเห็นนะอย่างเงี้ย6 3 2ใช่ไหมมันคือ11ถ้าเขาหมุนไปยังไงก็ตามตำแหน่งสายตาที่มองนะตำแหน่งมองตำแหน่งเดิมนะ มันจะเป็นคู่กับคี่ คู่คี่คู่คี่คู่คี่ไปเรื่อยๆเสมอครับ มันเป็นความมหัศจรรย์ของลูกเต๋าเพราะว่าเราจะปิดหน้าเต๋าหนึ่งมันก็จะเปิดหน้าเต๋าหนึ่งดังนั้นปิดคู่ก็เปิดมามันก็จะกลายเป็นอะไรครับเป็นเลขคี่คี่ก็กลายเป็นคู่อะไรเงี้ยมันจะสลับไปคู่คี่คู่คี่คู่คี่ตลอดดังนั้น เราจะรู้ว่าถ้าเขาหมุนกี่ครั้งเราก็แค่รู้เลยว่า ครั้งที่เป็นเลขหนึ่งสมมติครั้งแรกเราทอยได้เป็น11ใช่ไหมครั้งที่1เป็นเลขคู่ครั้งที่7ก็ต้องกลายเป็นเลขคู่เหมือนกันแค่นั้นเองครับเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยคุณน่ะ ทอยผลรวมได้เลขคู่เลขคี่จากผลตรงนั้นนั่นเองนะครับประมาณนั้นนะครับเพราะว่าเกมมันมีลูกเล่นของการหมุนเต๋าแค่นั้นเองครับ อันที่9ครับอันที่9คือวิธีการวนสลับเหรียญอีกแล้วครับก็ใช้เหรียญ5เหรียญวางไว้นะแล้วก็ให้เราทำการสลับตามชื่อนะครับชื่อเรามียาวตัวกี่อักษรก็สลับไปเลยครับ เช่นอันนี้เขาบอกรอบแรกให้คุณสลับนะมีชื่อตัวอักษรความยาว5ก็1 2 3 4 5ใช่ไหมเขา mark ไว้ เสร็จปุ๊บรอบ2ก็สลับอีก5 จากนั้นนะครับให้เขาอะทำการไปทางขวา2ช่อง ไปทางขวา2ช่องครับ1 2ถ้าชนก็คือ1 2ย้อนกลับมาตามรูปแบบนี้ เห็นไหมตามรูปนี้นี่ครับนี่1 2นี้หรือ1 2นี้ก็ได้นะครับสุดท้ายแล้วมันจะตกที่เบอร์ D dog เสมอ มหัศจรรย์คือมันจะตกช่องนี้เสมอครับ ก็คือพูดง่ายๆคือ5เหรียญเนี้ยเราเอาเหรียญแดงไปคว่ำไว้อันที่4คุณจะพูดยังไงก็ตามยาวแค่ไหนสลับยังไงก็ตามพออย่าไป2ช่องปุ๊บมันจะมาตกที่ตรงเนี้ยเสมอเลยเขาบอกประมาณนี้ครับ ซึ่งกลไกเนี้ยมันจะเริ่มต้นจากตำแหน่งนี้แล้วก็วนไปเรื่อยๆสุดท้ายอ่ะเหรียญสีแดงมันจะมาตกตำแหน่งที่ D dog เสมอนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องประหลาดหนึ่งเหมือนกันผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาทำได้ยังไงเหมือนกันนะก็คือเขาบอกว่าแต่เหรียญไหนแล้วเนี่ยมันจะเริ่มกลายเป็นสีแดงเราจะพูดว่าเฮ้ยมันจะกลายเป็นสีแดงนะแล้วพอมันวนไปวนมายาววนไปวนไปวนไปไม่รู้อะสุดท้ายแล้ว มันจะได้ สีแดงที่ตำแหน่ง D dog เสมอนะครับผม ยังไงเพื่อนๆลองไปทำดูนะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงไหมนะครับเช่นสมมติเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราวิ่งไป3สมมติ6ตัวแล้วกัน1 2 3 4 5 6อยู่นี่ใช่ไหมครับแล้วก็วิ่งอีกทีหนึ่ง1 2 3 4 5 6ขยับ2ช่องก็อยู่ตรงนี้ ถ้า7ตัวอักษรเช่น1 2 3 4 5 6 7แล้วก็1 2 3 4 5 6 7 1 2ก็จะอยู่ตรงนี้อีกแล้วเห็นไหมคือมันจะ อยู่ที่กี่ตัวอักษรก็ตามทำ2รอบปุ๊บมันจะมาอยู่ตำแหน่ง ที่อีก2ช่องจะอยู่ตรงนี้ใหม่นะเราสมมติผมลองทำใหม่เป็น1 2 3 4 5 6 7อยู่นี่นะแล้วเสร็จ1 2 3 4 5 6 7อยู่นี่อีกแล้ว1 2ก็จะอยู่ตรงนี้หรือถ้าเกิดตะกี้อยู่นี่1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7เนี่ยมันจะมาลงตรงนี้ก็เดิน2ช่องอยู่ดีพูดง่ายๆคือ5เหรียญเนี้ยมันเป็นกลไกให้เราลงแค่2ช่องนี้เท่านั้นคือลงตรงนี้เดินอีก2ช่องมาตรงนี้อยู่ดี และอยู่ตรงนี้ก็ลงช่องที่เดิมนะครับเป็นมายากลที่ เอาเหรียญสีแดงวางไว้ตำแหน่งแรกอะที่เกิดขึ้นอะแล้วสุดท้ายมันจะมาวนตำแหน่ง D dog เสมอนะครับประมาณนั้น นะก็เป็นกลไกที่น่าสนใจดีนะครับ สาเหตุเพราะอะไรเขาบอกว่ามันคือจำนวนเลขคู่ครับไม่ว่าคุณจะเอาตัวเลขอะไรก็ตามคูณ2เป็นเลขคู่ เนี่ย8คูณ2ได้16 7คูณ2ได้14จะ9คูณ2ก็18เลขอะไรก็ตามถ้ามันทำ2รอบจะกลายเป็นเลขคู่พอเป็นเลขคู่เสร็จปุ๊บอะครับคุณขยับไปอีก2ช่องอะมันจะโดนบังคับว่ายังไงก็ตามต้องตกช่องนี้เสมอ นะเป็นสูตรคณิตศาสตร์นะครับผม มายากลที่10ครับอันนี้ไม่มีอะไรมากครับอันนี้ง่ายๆมายากลที่10เนี่ยเขาพูดบอกว่า เครื่องคิดเลขเนี่ยจะออกเลขเดิมเสมอ ถามว่ามายังไงครับเขาบอกว่ามันเริ่มจากการที่เรานะครับเอาตัวเลขในใจเลขอะไรก็ได้นะครับ1ถึง9คูณ7แล้วคูณด้วย15873ครับเนี่ย15873ออกมามันจะออกเป็นเลขเดียวแล้วรู้เลยว่าคำตอบคือคุณกดเลขอะไรมาก่อน เขาสาเหตุเพราะอะไรเพราะว่า ไอ้7คูณ15873มันจะได้111,111ครับพูดง่ายๆคือมันออกเป็นเลข fix เลขก้อนเดียวคือ1111หมดคุณเอาอะไรไปคูณก็ได้111นั่นแหละก็เลยรู้ทันทีแค่นั้นเองครับ ง่ายไหมจบแล้วอันนี้ง่ายๆครับอันที่11ครับอยู่ตรงนี้ เกมที่11บอกว่า อันนี้เป็นมายากลกวนนิดนึง เขาอะให้เราพิมพ์ 9999 เอาไว้ก่อน นะครับจากนั้นกด -1 -0 ไว้ พอ -0 เสร็จปุ๊บจอมันจะเขียนเป็น0จากนั้นให้เพื่อนพิมพ์ 1 3 4 6 7 8 แล้วกด enter มันจะกลายเป็นเลขพลิกกลับ แค่นี้ครับไม่มีอะไร คือเราแอบกิมมิคคือพิมพ์ 999 -0 เอาไว้อะจอมันจะเหมือนพิมพ์0ไงถ้าเราไม่กดตัว C คือ reset อะเนาะนะครับดังนั้น ตัวของมันจะเห็นว่าเป็นเลข0อยู่ดังนั้นพอเราเอาตัวเลขของการพิมพ์1 1ถึง8ไปมันก็เหมือนการเลขพิมพ์0แล้วต่อด้วย1ถึง8มันก็คือการลบด้วยจำนวน1 2 4 6 7 8พอออกมาก็จะกลายเป็น 8.5221 แค่นี้ครับไม่มีอะไรครับเนี่ยเขาเฉลยก็คือเนี่ย แค่นี้เองครับ ไม่มีอะไรเลยอันนี้ง่ายๆครับ เกมที่12ครับ อันนี้เจ๋งผมบอกเลยว่าเป็นไอเดียที่ล้ำเขาบอกว่าให้เราเครื่องคิดเลขมานะผมหยิบเครื่องคิดเลขมาแต่ไม่กดเนาะ เขาบอกเครื่องคิดเลขอย่างดีเลยนะสวยมากนะครับ แล้วให้เราเริ่มจากเลขอะไรก็ได้ครับแต่ไม่ใช่เลข5เช่นเริ่มจาก6แล้วก็คิดเลยเอา3ตัวเลขมาต่อเลย6 3 2 2 1 4 4 7 8 8 9 6บวกกันเงี้ยครับ4เลข จะบวกที่ทางไหนก็ได้ครับมันจะได้2220เสมอครับ ไม่เชื่อลองกดเครื่องคิดเลขดูนะครับสมมุติเราเลือกที่4 4 7 8 8 9 6 6 3 2 2 1 4เอามาบวกกันแบบเนี้ยนะครับ4 7 8บวก8 9 6บวก6 3 2บวก2 1 4เท่ากับปุ๊บ2220เสมอเลยนะครับนี่คือกลไกพิเศษของคณิตศาสตร์ความงดงามของตัวเลข นะวนยังไงก็ได้ครับจะได้2220เสมอนี่คือสุดยอดมหัศจรรย์เลยครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันคือนี่คือวิธีการคำนวณเขาเห็นไหม1 1 1 3 3 3 9 9 9 7 7เพราะมันจะออกอย่างนั้นอะทุกๆหลัก มันก็เลยได้2220หมดเลยครับ ล้ำไหมล่ะเท่มากๆนี้ผมบอกเลยว่ามายากลเนี้ยผมโคตรชอบเลยนะครับและสุดท้ายครับเทเลพาธีครับ เทเลพาธีนี่คือให้เราดูเลข10ถึง89ครับจะคล้ายๆเกมตะกี้แหละเกมที่11ไอ้11เนี่ยเกมที่9คล้ายๆเกมไอ้ไม่เกมที่9นี่เกมที่8ป่ะ คล้ายๆเกมนี้คล้ายๆเกมที่7ไอ้บวกบวกบวกสมการเนี่ยนะครับ เขาว่าเล่นยังไงเขาบอกว่านะครับ ให้ฝ่ายตรงข้ามเลือก1เลือก10ถึง89มาเลขหนึ่งครับ จากนั้นบวกด้วย11แล้วคูณ99เลขที่ออกมาครับ เอาเลข2เลขหน้ามาก็พอแล้วหัก10จะกลับไปเลขเดิม เท่ไหมล่ะนะสมมุติผมเอาเลข10ใช่ไหม10บวก11ได้เท่าไหร่ครับ21 21ไปคูณ99เนี่ยนะครับได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมขอคิดแป๊บนึงนะ21คูณ99ได้ 2079 2079 ใช่ไหมครับ เอา 20 มา ลบ 10 ก็ได้ 10 เนี่ยครับ เลข 10 ที่เราหยิบมาตะกี้นั่นเองนะจะเอาเลขอะไรก็ได้ครับ ขอให้อยู่ในช่วง 10 ถึง 89 เราสามารถที่จะ ทายได้ทันทีเลยครับ ผลลัพธ์ออกมาเท่าไหร่ รู้เลยว่าคุณต้องการอะไร เขาไม่มีทางจับได้เพราะเราไม่รู้เขาไม่รู้ขั้นตอนนี้ไงเขาเห็น 4851 ปุ๊บ เอ้ย 38 ฮะ คิดในใจได้เลยครับ สมมติเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ สมมติเอาเป็นเลขอะไรครับ 77 แล้วกันเนาะ 77 บวก 11 ได้ 88 คูณ 99 ปุ๊บ ออก 8712 8712 87ลบ10 77 ใช่ไหมล่ะ นี่เป็นไงล่ะ สุดยอดนะครับ เนี่ยแหละครับ นี่คือเด็กประถมนะ ผมบอกเลยว่าเล่มนี้ เจ๋งมากๆ คือถ้าอ่านญี่ปุ่นไม่ออกเนี่ยมันก็จะเสียดาย แต่โลกเราตอนนี้เทคโนโลยีมันไปไกลแล้ว มันมีตัวของ Google Translate Google Lens แล้ว ผมก็เลยสามารถที่จะอ่านกิมมิกเนี้ยแล้วก็เอามาเล่นได้ครับ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันเป็นเกมอ่ะ จะเรียกว่าบอร์ดเกมก็ได้ จะเรียกเกมก็ได้ ที่ทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วเด็กอ่ะเอาไปใช้เนี่ย ไปโรงเรียนอ่ะหล่อเลยอะเท่เลยอ่ะ มายากลอ่ะ เฮ้ยคุณรู้ได้ยังไงอ่ะ เฮ้ยมันรู้ได้ไง แต่ต้องห้ามเอาสมุดเล่มนี้ให้เพื่อนเห็นนะ <laughs> ห้ามเอาเห็นนะ คือเอาของเล่มนี้ไปเล่นอย่างเดียว เพื่อนก็จะบอกเฮ้ยสุดยอด นายすごいมากนะครับ อะไรอย่างนี้นะ ก็ถือว่าเป็น กิจกรรมเกมหนึ่งที่ผมว่าว้าวมากนะ ผมฟังแล้วผมรู้สึกเลยแบบโหอยากให้มีแปลไทยเหมือนกันเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคนไทยได้มีอะไรแบบเนี้ย เด็กไทยก็จะได้สนุกกับมายากล แล้วก็จะได้ชอบคณิตศาสตร์ไปด้วยครับ เด็กไทยหลายๆคนเกลียดคณิตศาสตร์ก็เพราะว่าคณิตศาสตร์มันเป็นอะไรที่ยาก แต่ถ้าคณิตศาสตร์มันสนุกแล้วเราก็ผมว่าเด็กไทยจะชอบมากๆเลยครับ และนี่ก็ถือเป็นเกมที่ผมรู้สึกว่า recommend เลยนะ อาจจะหายากแต่ว่าผมก๊อปได้นะเนี่ยเอาไปดูก็ทำตามได้แล้วเนี่ย เอาไปสอนผู้ปกครองที่บ้านก็สอนได้ คุณพ่อคุณแม่ก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้ครับ มันเป็นเกมที่เจ๋งมากๆเลยนะสำหรับการทำให้ลูกได้รู้สึกรักคณิตศาสตร์แล้วก็เวลามันถือไพ่เหนือกว่าเด็กจะชอบนะเฮ้ยเนี่ยเป็นไงล่ะผมฉลาดอะไรเงี้ยก็จะดูดีไปด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับโหตอนแรกคิดว่าคุยสัก10 นาทีนะนี่รอไปครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็สนุกจริงผมบอกเลยนั่งเล่าแค่นี้ก็เพลินแล้วอะ ถ้าใครชอบนะก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะรีวิวอะไรนะติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ